ยกปืนขึ้นมายิงใส่ตัวเองตุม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 ไม่ใช่มันยิงข้างบนได้
ตกมาถึงไปกิ้ง
อุ้ยดูข้างบนดิ มันเหมือนเป็นแบบ ลาวาเดือดๆเลยเพื่อนๆ
ตกมาเป็นกิ้ง
โอ้ไซเรนเฮดบอก ยังไม่มีใครมาช่วยฉันเลยฉันจะจมน้ำตายอยู่แล้วเนี่ยออย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเจ้าเปาครับ
วันนี้ ทุกคนเขามีกันหมดแล้วยกเว้นหนูอะไร
อ๋อมันเป็นเลโก้เหรอเนี้ยเป็นเลโก้ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับเพื่อนๆ
กาแล็กซี่เนี่ยมีเขียนอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ Galaxy Version นะครับ Defender
เนี่ยแหละ
หุย
แต่อ่านไม่ออกมันเล็กมาก
Transformer เนี่ย Optimus Prime
ตัวสีทองไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
พวกเราน่าจะรู้สอง
มันมีหลายตัวเนาะเพราะว่า
พวกเราจะรู้จักสองตัวนี้แล้วแต่ตัวนี้ยังไม่รู้จักอ่ะสิ
อ๋อตัวนี้คือ Bumblebee ครับเพื่อน
เอ้าทำไม
เมกะทอนครับแล้วก็
บับเบิ้ลบีมัน แปลกเลย
ใช่ใช่อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเหมือนตัวไลท์อ่ะมันเหมือนตัวแกะเลยนะ
อ้าวแกะเลยครับเดี๋ยวดูว่าข้างในมันจะเป็นตัวอะไรนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวอะไรกันแน่ครับ
แน่นหนาจัง นี่ไม่ให้แกะเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อโอเค แพ็คมาอย่างดีครับเพื่อนๆโห
โอ้โหสีพาสเทล
กาวนี่ติดได้เลยนะ
พาสเทลหรือเปล่าเนี่ย
โอเคโอเคแกะออกมาครับจะเป็นตัวอะไรครับ
นี่พาสเทล
เฮ้ยมันจะเป็นถุงสี ไม่บอกด้วยแต่ถ้าในสติกเกอร์น่าจะบอกแน่เลยเพราะมันจะบอกวิธีการต่อครับ
โอ้
ดูว่าตัวข้างในเป็นตัวอะไรครับนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนครับก็จะมีหลายตัวนะมีออปติมัสมีเป็นโอ๊ะ กระจาย
เฮ้ยได้ออปติมัส
ใช่อันนี้คือมันมีหลายตัวนะเพื่อนๆแต่ว่าต้องดูสีว่า
โอ้
เราได้เป็นตัวไหนมานะครับ
โห
โอเคแต่ว่าคิดว่าเจ้าบ่าวบอกว่าได้เป็นตัวออปติมัสนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าโอ้ใช่จริงด้วยครับนี่เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ข้างในนะ เดี๋ยวดูเจ้าเปาประกอบให้นะครับ
ก็น่าจะแบบ
นี่อันนี้จะ
เดี๋ยวดูคู่มือหน่อย
มีคู่มือบอกครับ นี่ต้องประกอบหัวรถก่อน
นี้ มาเสียบ แต่
ไปรอบไหนครับไม่ใช่นี่เราตรงนี้เราก็ไปประมาณนี้เราไปข้างหลัง ผมจะประกอบมาหน้าตาไงไม่ต้องตามครับอันนี้ก็ประกอบ ใช่ก็
<laughs>
ครับตอนนี้เราประกอบร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะได้เป็นรถแบบนี้นะเป็นรถออปติมัสนะครับแบบนี้รถออปติมัส
อันนี้
สามารถยกปืนได้นะครับนี่เราได้เป็นตัวนี้ก็คืออันนี้มันต้องดูว่าเราซื้อมาเราได้กล่องอะไรนะครับถ้าได้กล่องเป็นเลโก้พวกที่เป็นตัวต่อก็จะได้เป็นหุ่นยนต์แล้วก็เป็นแบบรถอย่างเงี้ยนะครับมันมีหลายแบบนะก็คือพูดง่ายๆอันเนี้ยมันเป็นกล่องสุ่มนะเพื่อนๆนะแต่ว่าอันเนี้ยมันเขียนไว้ข้างหน้าเลยว่าเราจะได้รถคันไหน เนี่ยอันเนี้ยเราได้คันนี้
เอาไม่บอก
ใช่ก็คือเราต้องดูจากด้านนี้ครับว่าได้เป็นรถคันไหนเนี่ยมันจะเขียนบอกไว้เลยครับ ว่านี่อันที่เราเลือกก็คือรถคันนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้เป็นตัวที่เป็นพวกหุ่นยนต์อะไรเงี้ยเพื่อนๆต้องดูตรงนี้นะ
ดูไม่ออก
มันจะเขียนว่า selected ตรงนี้ครับก็คือเลือกเป็นอะไรถ้ารูปนี้เป็นรถก็จะได้รถครับถ้ารูปตรงนี้เป็นหุ่นยนต์ก็จะได้หุ่นยนต์ครับเนี่ยก็แล้วแต่มีเอกทรอนนะครับมีบ๊อบเบิลบีนะครับแล้วก็มีออ t ติมัสพามมีให้เลือก4แบบครับก็คือถ้าใครอยากจะได้ตัวไหนก็ต้องดูให้ดีว่าเราจะเลือกเป็นตัวไหนครับโอเค ใช่อันนี้ก็เป็นตัวที่เราได้
เดี๋ยววันหลังซื้อแบบนี้กัน
โอเคก็ต้องเก็บตังค์ซื้อนะครับอันละ89 บาทนะครับซื้อได้ที่
ที่อื่นมันอาจจะเยอะกว่า
7-Eleven ครับโอเค ยังไงก็ฝาก
ไม่ใช่ครับซื้อจากโลตัส
เอาซื้อจากโลตัสเหรอ โอเคอ่ะงั้นต้องบอกเพื่อนๆว่า
กดแล้ว
กดไลค์กดแล้วอะไรล่ะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง pao story ด้วยนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้วครับนี่กับรถออ t ติมัสพาม ยกปืนขึ้นมายิงใส่ตัวเองตุ่ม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 ไม่ใช่มันยิงข้างบนได้ หลังจากนั้นครับเดี๋ยวเราจะเอาสีผสมอาหารกับน้ำส้มสายชูครับฉีดลงไปครับดูครับ ฟึบเข้าไปแล้วครับ ลงไปแล้วยังไง ยังไง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ข้าง
ระเบิด
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เบิด
เริ่มแล้วเฮ้ยนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพื่อนๆมันเริ่มลอยขึ้นมาครับ อุ้ยดูดิ ดูดิ มันกลายเป็นลาวาเลือดครับเพื่อนๆเฮ้ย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 ดูดูดู
ไม่ได้
มันเริ่มขึ้นมาแล้วครับมันเริ่มขึ้นมาแล้วดู โอ
เบก้กิ้งโซดา
ดูดิเพื่อนๆอุ้ยดูข้างบนดิ
ตกมาถึงเบกกิ้ง
มันเหมือนเป็นแบบ ลาวาเดือดๆเลยเพื่อน
ตกมาเป็นกิ้งโซดาเลย
ๆโอ้เสร็จแล้วพอมันเสร็จแล้วครับมันก็ค่อยๆตกลงมาเพื่อนๆดูดิ
จนถึง
โอ
เบก้กิ้งโซ
ตอนนี้มันตกใหญ่เลย โอ้ดูดิ บนนะมันจะเป็นแบบฟองแบบปุดๆขึ้นมาแบบนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นความรู้สึกของแบบภูเขาไฟกำลังปะทุครับ
หนูได้กลิ่นไหม
เพื่อนๆได้กลิ่นไหม
ใช่
เพื่อนๆได้กลิ่นไหมครับ
ได้กลิ่นครับ
เพื่อนๆจะได้กลิ่นได้ไงเล่าเพื่อนๆดูในคลิป
ดูได้
โอ้เนี่ยมันปุดๆขึ้นมาครับ
พอได้กลิ่นไหม
แล้วมาดูข้างล่าง พอไม่ได้กลิ่นเลย
ลอง
นี่นี่นี่ไหมมันเริ่มหยดลงมาดูดูดูเพื่อนๆดูนะเห็นไหม
เหมือนกัน
มันเริ่มตกลงมาครับดู
มันจะมีเงาอยู่
ทำไมตกแล้วมันขึ้นต่อ
ใช่ มันขึ้นแล้วมันก็ตกมันขึ้นแล้วก็ตกอะวนเวียนกันไปแบบนี้ครับเพื่อน
คนพอมันถึงเบกกิ้งโซดา
ๆใช่ใช่มันตกลงมาถึงเบกกิ้งโซดามันเป็นเม็ดๆเลยอะเพื่อนๆ
งั้นเราก็ต้องหยิบเม็ดทิ้ง
โอ้ยแล้วจะหยิบได้ไงเล่า ผสมอาหารที่เราใส่ไปเมื่อกี้ครับมันเป็นการผสมกันระหว่างน้ำส้มสายชูครับกับสีผสมอาหารนะแล้วก็มันก็เลยทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาครับ แล้วก็เกิดเป็นฟองแก๊สขึ้นไปมันก็จะพาแบบพวกสีผสมอาหารขึ้นไปครับนี่เจ้าเปาฉีดไปเพิ่มอีกแล้วครับ ปึ๊บโอ้โห เดือดเลยครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ก็เริ่มเดือดกันนะครับโอ้ แล้วพอมันขึ้นไปสูงสุดนะเพื่อนๆมันก็ตกลงมาเหมือนเดิมครับ
อะไรคะพ่อ
โอเคครับอันแรกก็จะมีเบกกิ้งโซดานะเพื่อนๆใส่ลงไปก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยๆรินน้ำมันลงไปนะเจ้าเปาเทแรงนิดหนึ่งน้ำมันมันก็เลยขุ่นจากนั้นก็เอาสีผสมอาหารมาผสมกับน้ำส้มสายชูแล้วก็ฉีดลงไปเลยพอสีผสมอาหารที่มีน้ำส้มสายชูอยู่ทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาด้านล่างครับมันก็จะทำให้เกิดเป็นฟองขึ้นมาโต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 แบบนี้
มันเหมือนอุกกาบาต
เต็มเลย
มันเหมือนอุกกาบาต
ให้เจ้าเปาลองคนดูครับว่าลองคนเปาลองคนด้านล่างสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ คนลงไปให้ถึงด้านล่างเลยคนลงไปให้ถึงด้านล่างเลยให้ถึงเบกกิ้งโซดาเลย ดูว่ามันจะทำปฏิกิริยาเพิ่มไหม นี่ก็เป็นกิจกรรมที่แบบคุณพ่อคุณแม่สามารถให้น้องๆมาแบบทดลองกันได้นะครับสนุกดีครับโอ้ตอนนี้แบบ <laughs> กลายเป็นเลือดเลยอะเดี๋ยวยังไงก็ให้เจ้าเปากับพี่ต้าครับเล่นกันไปก่อนเนาะอ่ะเจ้าเปาฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story นะแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองวิทยาศาสตร์กันอีกครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับไปแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว
โอ้ไซเรนเฮดบอก ยังไม่มีใครมาช่วยฉันเลยฉันจะจมน้ำตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย